โอ้ยจะให้ดูทุเรียน ทุเรียนอินทรีย์ นี่ค่ะ ทุเรียนอินทรีย์ ปลูกทุกที่ในสวนนะคะ ไม่ติดนะคะ มาติดตรงนี้เนี่ย อันนี้เป็นทุเรียนหมอนทองภูเขาไฟนะคะ ดูลำต้นเขาจะสวยมากเลย นี่ค่ะ นี่หญ้านี่ห้าม เราก็ห้ามถอนหญ้านะ เพราะว่าทุเรียนเนี่ยเขาหากินด้วยรากฝอยนะคะ แล้วก็ห้ามเป็นน้ำเป็นแอ่ง สังเกตดู เวลาดินมันต่ำๆลง เราก็ต้องหาดินมาโปะให้มันสูงขึ้น คือไม่ให้น้ำขังนะคะ ดูเขาแตกกิ่งงามแล้วค่ะ ทุเรียนนี่อร่อยนะคะ ถ้ารอดเนี่ยสองต้นนี้ ดกค่ะ ถ้ารอดนะ ปลูกต้นเดียวก็พอกินแล้วเราก็ไม่ต้องซื้อกินแจกญาติพี่น้องได้ด้วยนะคะ นี่เป็นทุเรียนภูเขาไฟค่ะ มาเก็บเครื่องแกงหอย พาดูทุเรียนด้วยค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตก เราจะสู้โควิดไปด้วยกัน Thank you for watching. Welcome to Thailand. Durian Thailand. Yummy yummy. โอเคค่ะ อร่อยค่ะ ค่ะ